ว่าชิต้าเชย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาแกล้งน้องวีว่ากันนะคะ
ตอนนี้น้องวีว่าก็กำลังหิวนมมากๆเลย
น้องวีว่าก็นอนรออยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วปกตินะคะน้องวีว่าก็จะกินนมกล่องแบบนี้นะคะ
แต่วันนี้ร้องขออยากกินนมขวด
เราก็เลยจะเอานมกล่อง คุณแม่ไม่อยากให้กินนะคะ เพราะว่ากลัวน้องวีว่าฟันผุนะคะ ก็แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ฟันผุนะคะ เพราะว่าคุณแม่แปรงฟันให้ปกติเลย
แล้ววันนี้พวกเราก็เลยจะมาลองแกล้งน้องวีว่ากันดูนะคะ
ทีแรกนะคะจะใช้บอระเพ็ดที่ขมๆนะคะ
เพีย
มาแกล้งแต่ว่าหายากค่ะ ก็เลยใช้เป็น
ก็เลยใช้มะนาว
มะนาวง่ายๆบีบให้มันเปรี้ยวๆเลย งั้นเดี๋ยวเรามาใช้จุกใหม่นะคะ จุ่มลงไปเลย ถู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 แบบนี้เลยนะ แล้วเราก็
เดี๋ยวเราจะเติมนมอีกนิดนึงนะคะให้มันเต็มขวด
นี่ค่ะวิว่าก็จะดูแล้ว นี่ดูอ่ะเปิดฝาดื่มเลย
เอาร้องไห้
ดูดิ
ดูดิเออ
อร่อย อร่อยไหม
อะไรนะ
อร่อยไหมพี่ว่า น้องหิวนม
ตายแล้วตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ
โอ้ยไม่สำเร็จ
สงสัยจะหิวนมมากสงสัยคงจะไม่อะไรเลยคือหิวนมมากตอนนี้
อืม ไม่สำเร็จ การแกล้งน้องวีว่าครั้งนี้ไม่สำเร็จ
โห ทำไม การแกล้งน้องว่าครั้งนี้นะคะไม่สำเร็จ
แล้วครั้งนี้นะคะไม่สำเร็จ กินปกติเลยอ่ะ
โอ้ย
เปรี้ยวไหมนมเปรี้ยวไหมสงสัยหิวมากเลยเดี๋ยวไม่สนใจ
คงจะไม่รู้สึกรสชาติที่ที่นั่นเลย
เป็นไงไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องบิว่าด้วยนะคะตาปูหูพัดตอนค่ะบ๊ายบาย
ว้าฮ่าฮ่า
เจ้าเป็นใคร
ข้าคือแม่มดผู้ที่จะมาสาปเจ้า
ไม่